ยาตีเสียคนสำคัญบ่ต้องบ่ร้อง พูดหาไปแล้วถอดหัวไปเลยแหม โอ๊ยตาย
มี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าพี่เสื้อเหลืองโสดไหม
โสดครับโสดโสด
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อว่างๆของพวกผมนะครับ กะนะครับ มาตั้งแคมป์ปิกนิกอยู่ริมเขื่อนครับเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เออน้ำตอนนี้น้ำเขื่อนก็กำลังเริ่มขึ้นเรื่อยๆครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ
นี่ตั้งมึงนี่ไอ้มานั่งนี่ เอานั่ง
นะนะครับ <coughs> สวัสดีครับ
ว่าฉันมันบ่มี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้เฮามาหยังครับมื้อนี้
มา กินเล่นเต้นร้อง ครับชิวๆมือนี่
<laughs>
แม่นข้าวน้ำซ้ำปลาเตรียมมาฝนตกห่ำแม่นสิบ่ได้กินกับบ่เป็นหยังครับ
ครับ
มาเอาบรรยากาศ
มาบรรยากาศ
เอาบรรยากาศครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาหยังครับมื้อนี้
มาถ่ายรูป
มาถ่ายรูป มีผู้บ่าวมานำไปครับมื้อนี้
บอจ้ะ
บ่ทันมีเนาะ
แมน
ได้มาเรื่อยๆ
แมน
<laughs> นี่ครับตอนนี้กำลังเตรียมของครับพี่น้องปองไป นี่ครับหนึ่งเขาใหม่ๆเลย นะมามาแต่บ้านหมดเลย นะโอ้บรรยากาศดีครับ ฝนตกลิ่นๆครับนะบรรยากาศที่บ้านโนนสวรรค์ อยู่แถวๆเขื่อนอุบลรัตน์ครับ
ก็คือลงมาได้เพลงนี้เอาไหมเอาไหม
นั่นคือ
เอา
สวัสดีครับผม
ครับ
ตัดไม้ไปยังครับ
ตัดไม่เป็นห้องรอรถครับ ทีมงานรถติดนะว่ามาผิดซอย
<laughs> รถ รถติด <laughs> ไปไปกัน
มาอยู่คันมันมาได้คือมันก็ไปได้เลยแหม
เอองัดไปด้วยอย่าให้มันนั่น
เมืองห้อยเขาเลี้ยวขึ้นมาแต่ฝุ่นมันมาบ่ได้มันขึ้นบ่ขึ้นเลย
พี่ก็บ่ถอยเนาะ
มันมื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 นถอยกับชื่อเพื่อที่เอา
ไอ้ดู
เพราะว่ามันหนามันบ่เลือกเนาะ
เห็นบ่นี่อันนี้มันเป็นแบบ แรง
หามเดินหน้าได้ถอยหลังอยู่
อ่านะครับพี่น้องครับตอนนี้เฮากะ กำลังมา ดึกเหลี่ยมครับดึกกบ
เหลี่ยมไหม
เอฟเอฟ
เหลี่ยมแห้งบ่
เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งนักตกเบ็ดก่อนครับ
เสี้ยนเสี้ยนเขาเห็นว่าเสี้ยน
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อกี้นี่ครับ
โอ้วัดเขามาพอดี
<laughs> นี่ครับบรรยากาศ ริมเขื่อนอุบลรัตน์ครับ แม่นบ่
แมนครับแมน
ยังตัวบ่นี่
มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า คักหลายพี่น้องคัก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 
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วที
โอ้บรรยากาศดีมากครับพี่น้องครับ อยู่นี่มันบ้านบ้านหยังเกาะ
โนนสวรรค์เกาคาครับ
นน นนสวรรค์เกาคาอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ
ครับ
แม่นครับ
นี่ก็เขื่อนครับเขื่อนมุรัตเหรอครับนี่
นี่นี่อยู่ริมเขื่อนเลยครับนี่ตอนนี้น้ำลดก็จะ น้ำบ่ค่อยหลายปานใดครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้
มันต้องเรียบ
มานบ่ครับ
หาเบิ่งมือแรกนะครับ
<laughs>
มือแรกนะสิตกตกปรากฏให้เบิ่ง
ตกปรากฏ <laughs> แล้วมื้อแลงเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาชม
เอ้า
โอ้ย
<laughs> มื้อแลงจะมีการตก
นี
แรง
ปรากฏครับ
่
น้ำ
เพราะว่า
น้ำบักตูม
ปรากฏกินยามมื้อคืนเนาะครับ
หลักสุขภาพครับน้ำมะตุ้ม
อืม
อย่าลืมเทียบมังกรเด้อหลักสุขภาพ
<laughs>
เทียบมังกรนะครับเด้อกำนี่กินน้ำมะตุ้มต้องมากับเทียบมังกรตอนตื่นเช้า หลักสุขภาพครับ
อ่ะนะครับเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศเรื่อยๆครับ
บรรยากาศแบบนี้
เนี่ยพี่น้องพระเจ้าฝังยังไงนี่
<laughs>
พระเจ้าฝังยังไง
นี่ยังนะ
เนี่ยยัง
<laughs>
ไปพี่น้องมันนี่บอกไฟมาแข็ง เอาไฟมาแข็งมือดิพี่น้อง
นี่ฮะตามมาได้กี่เหล่า
สวัสดีครับพบกับช่วงเฮฮาตามภาษา
สวัสดีครับ โอ้ไล่ <coughs> ไล่นี่ได้ได้มาอย่างไดครับนี่ ไล่ไล่นี่ได้มาอย่างไดครับ
เอาแนวไอ้คือเพื่อที่เราที่มาให้ฟังมันมีประวัติตัว
<laughs> ไม่มีประวัติ
ประวัติมันยาวนาน
ครับ
ประวัติมันยาวนาน
เดี๋ยวเว้าสู่พี่น้องฟัง โอ้ไล่นี่ได้มานี่ผมเรื่องง่ายเลยครับ
คือ ประวัติประวัติที่มาของมันนี่ไม่ได้ง่ายเลยครับ
ครับ
ขันบอด ขันบ่เมาครับ ขันบ่เมาครับบอด จองหองนะครับที่บ่ได้ไล่นี่นะผู้ใดเมาครับจองหองอยู่ในไล่นี่
ครับ
มันเป็นไล่ที่บ่มีคนอยากได้ดอกแต่ว่า
บ่บ่มีคนอยากได้ดอกเนาะลายจริงๆ เพราะมันมันแพง
แต่ว่ามันเป็นไล่นี่
<coughs> มันเป็นลายราคาแพงเนาะ
มันเป็นไล่ที่บอกถึงประสบการณ์
<laughs>
ประสบการณ์ชีวิตนะครับ
เอาเบียร์แนว เดี๋ยวสอนรักสุภาพ
แต่ผมผมผมขอบอกเลยนะครับว่าการ ไม่ กินกับแก้มกูแล้ว ไอ้มันไอ้มัน
โอ้ยบ่ได้ตัวนี้แบบนี้ว่ะ
สำหรับคนที่ ที่มักที่มักดื่มนะครับมักดื่ม
มักดื่มน้ำ
กันผู้ใดเออกันผู้ใดมักเมาให้กินน้ำบักตูมครับ
น้ำบักตูม น้ำบักตูม
แต่ว่าอันผู้ใด รักสุขภาพให้กินเตียมังกรครับ นี่ ผมกินทุกมื้อ มื้อละสองขวด
บ่ฮู้ดอกว่าดีบ่ดีแต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่า
ลองกินเบิ่ง
แต่ว่าสมเหล่าขาวเนี่ย
อืมลองกินเบิ่ง
โอ้ผสมเหล้าขาวสุดยอดเนาะ
เอาเด้อ ลองมึงดูว่ามัน
ลองเบิ่งต้องลองเบิ่ง
กินแล้วมันสดสดชื่นมาไหน
บ่ลองสิเสียติเสียคนสำคัญบ่ต้องบ่ลอง พูดหาไปแล้วถอดหัวไปเลยแหม โอ้ยตาย
ดี เอา
นะขึ้นไปนั่งเรียนหันก็ได้นะ
เรียกยังครับ
นี่แหละพี่น้อง หนังไฟมันย่ามฝนตกมันก็ลำบากหน่อยตอนเป่าได้อยู่แต่ตอนซดเป่าลุกขึ้นนี่หา
ดินมันซุ่ม
ไปหาซื้อหลอดไฟมาไว้หลอด หน้ามืดเปิดติด
ตอนนี้กำลังย่างปลาครับพี่น้องครับ ย่างปลานิ่น
เฮ้ยขาวคักคุกเข้าหมดเลยเว้ย
กับ ตำบักฮุงครับ ตอนนี้สาวสาวสวยกำลังย่ำบักฮุงอยู่
หวานทะเลวอยู่
มื้อนี้ผิดหวังอย่างมากนะสาวสวยเพิ่นว่าผิดหวังอย่างมากที่ว่ามา บ่ทันเห็นผู้บ่าว
แม่นว่ามีบาจะคน
มื้อนี้ตั้งใจมาหาผู้บ่าวแต่บ่ทันพ้ออยู่
ว้าวเอาทีมงานเขามาอีกแล้วดิ
สนใจติดต่อได้แม่นบ่
แม่น
หาทีมงานเขามาเดี๋ยววันนั้นแม่นทีมงานเขาบ่อนครับ
เอามาปลาหน่อยมาสนหาผู้เบาเว้ย
แม่นบ่
โอ้ทีมงานกำลังเริ่มมาเรื่อยๆครับ
ทีมงานกำลังเริ่มมาแล้วครับเวลาเลิกงานแล้วเวลาทำการแล้ว
บูป่าบูดงคลิปนี้อาจจะมีอุปสรรคนิดหน่อยครับ
บูได้ว่าแต่ติดเด้อ
มีผู้เดียวแต่หลาย
อย่าติด
โอ้ เขาเลี้ยง
มันเป็นเป็นวิธีอันชาวบ้านของ
ครับ
คนแถวนี้ครับ
พาไปไปชมงัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเลี้ยง
อัน
เลี้ยงเลี้ยง
เดี๋ยวค่อยอันตอนนั้นค่อยแคป
เลี้ยงงัว
ครับ
หาปลาครับอยู่นี่หาปลา
โอ้แต่ว่างัวงัวก็ราคาแพงเด้เนาะ
งัวเพิ่น
บ่เป็นวิถีชาวบ้าน
ครับ
แถวคนแถวนี้นะครับ
ครับ
หาเลี้ยงงัว หาปลาหา
หาปลา
ของปลาหาหน่อไม้หาหยังเอา
ครับ
มึงสีแดงมึงติดกูนี่มึงขึ้นเนี่ย โมอยู่เนี่ย
เอาละครับตอนนี้ทีมงานก็เริ่ม มาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องปองปายครับ บรรยากาศกำลังสิค่ำ แล้วก็จะทยอยมาเรื่อยๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มากี่คนครับ
มาสามคนครับมาทั้งหมดสาม
อ๋อจอดรถยี่สิบบาทครับ
โอเค
มีทิมฟ้าคือจังดอกโตอายให้เจ้าเป็นผู้แก้วดังกิ่งทองใบหยกอย่าได้มีความทุกข์คือจังอาย
โน่ เล่นเกมซะเล่นเกมไปซะมื้อเนี่ย
มาเยอะควัน
มื้อนี้นอนไสครับ
หลัง เมาใส่นอนหันมา น้ำมันตุ้มกับเมาเด้อพี่น้องได้กินหลายพอดีต่อสุขภาพเหมือนกัน
ดอกผีปาซาให้เจ้าเป็น
นี่ครับพี่น้องครับ
มีแต่แนว
ผสมเหล้านี่โอ้สุดยอด
โอ้ยไปเผยมไง
เอา จัดมา
เทพมังกรดื่มได้ดื่มดี ดื่มทุกทีเมื่อแห้ง
สวัสดีครับ
โอ้ยไปติดไหมติดผู้เดียวไหม
สวัสดีครับ
มากับใครครับวันนี้
มาผู้เดียวครับ
มาผู้เดียว <laughs> นี่ครับพี่น้องครับตอนนี้ทีมงานกำลัง
เฮ้ยกูมี
เริ่ม มาเรื่อยๆครับ
ผมเดี๋ยว โตโน่ เดี๋ยวแก้วใส่น้ำแข็งมาให้แก้วหนึ่งเนาะ ใส่สามก่อน
แห่น้องบ้า เชฟกล้องแห่งแดน หัวคุ้ย
อยากอยากก็อายกับหนังกล้วยจ้อย
กำลังเฮ็ด แนวกินครับพี่น้องครับ เชฟก้องเฮ็ดหยังครับ
เป็นเพลงวะนะแม่มึงถ่ายคลิปมั้ยแม่
โย้ยไก่ครับ ผมมีโย้ยไก่มัน
เยอะไก่
ฝีมือล้วนๆครับ กินฮอดหม้อครับ บ่เหลือฮอดกินเป็นหม้อ
มันหน่อยเห็นบ่ เออมันหน่อย มันหน่อยก็เลยกินหมอ
น่วมไอ้กับพี่เอาน่วมวะ
นี่ครับพี่น้องปองไปครับ บรรยากาศยาม ค่ำๆ บรรยากาศยามเย็น ตอนนี้กำลัง ตำ ตำบักฮุง สูตรใดครับเนี่ย
สูตร สูตรเมียบังคับครับ แต่เมียบังคับกับว่าต่ำ
นี่ครับ ตำบักฮุง ย่างปลา นะครับ กับบรรยากาศยามแลงๆ แบบ ชิวๆครับ บรรยากาศลมเย็นๆริมเขื่อน
ที่แรกว่าสิเอาน้ำหอนมาหยอดใส่บัดนี้เราเลยเฮ็ด เดี๋ยวว่าไง
จ๊ะเอ๋
ตกใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้หนีเมียมาหรือว่ามาคนเดียวครับ
ไปผมดิ้น
เมียพามาครับ
<laughs> มี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าพี่เสี่ยเลี้ยงโสดไหม
โสดครับโสดโสด
<laughs>
โอ้ยโสด
ผมกินน้ำมะตูมผมรักสุขภาพ
อ่ะแก้ว
มื้ออื่นเศร้าผมมีกินเทียมมังกรผมรักสุขภาพเนี่ย
ชน
ไม่ได้บอกเสียเด้
ชน
ต้องลองเบิ่ง
ตาตาไปแล้วตา
เมดเมดแก้วเมดแก้ว
โอ้ยบ่เหมือดน้ำมะตูมมันหวาน
หมดแล้ว
เดี๋ยวบ่หวานขึ้นบ่ได้
นี่ก็
ไป
เป็น บรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้องครับ
ฉันต้องทรมานเอาความสงสารของเธอเก็บคืนไป
ไก่เกิน
เอาไม่ด้วย
ส่วนเกลือ
เทหัวใจ
ที่จะทำให้รัก
นุ่ม
บรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้องครับ
เกินถอนตัวถอนใจ
ไทยบ้านไทยบ้าน
บรรยากาศริมเขื่อนอุบลรัตน์ครับ
ตายไม่ตายหรอกเธอ แต่ขาดเธอไป
ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ
หลอก ขอบคุณพี่เสกมากครับ
กับข้าวพร้อมเหล้าพร้อม
แมงเข้าตาครับวันนี้แมงเข้าตา
แมงลงแก้วครับแมงลงแก้วแม่งไอ้มึงเมานี่หว่าน็อกเลยมึง
บรรยากาศ
เอา
ฝนตกลิ่นๆครับพี่น้องครับ
ฝนเริ่มตก เริ่มแรงมาแล้วครับ นี่แหละ
สมีแล้วพอดี
ฝนตกลิ่นๆลมเย็นๆ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนักดนตรีจัดต่อ
<laughs>
อ่าคนดูเป็นร้อยครับ
ลองลองอะไรกัน
บอคอน
คำคมคำคม
ก่อนจีบ ยังกระทางมือนี่ผมมีคำพูดฝากคำหนึ่ง เห็นแดดเป็นลมเห็นนมสู้ตาย
เอาเด้อเลยครับ
ระวังหำแป๊ด
นุ่ม
นี่ครับพี่น้องครับ
ระวังต้องไป
บรรยากาศยามค่ำคืน
พี่
แซ่บบ่ครับ
ครับครับครับ
เราไม่ต้องกับแก้มเยอะ โอ้ยมันเหล่าโอ้ยน้ำมา
เนี่ย
ฮะ
ตูม
ซั่วไก่ครับ
ซั่วไก่
ซั่วไก่
ภาษาบ้านเราเพิ่นสิเอิ้นเอิ้นว่าจั่งใดก็
โย้ยไก่ครับ
บอกเขา
เหยอไก่
โย้ยไก่
ว่าฉันไม่ม
เดี๋ยวเบิ่งี
แต่กีตาร์ปะ
กินจนหมดแล้วครับ
เอาบ่ จากลองเพลงหรือไหม
มึงเปิดเพลงได้เสีย
ระวังระวัง
ได้ feel แล้วได้
นี่
feel แล้วได้ feel แล้วเมาแล้ว
พี่ครับ วันนี้หนีเมียมาหรือว่ามา
มุยบ้านมุยบ้าน
โอเป็นพยาบาล
ของเขา
สุด
ไปบ้านครับ
สูตรเมียตัง
โสด โสด
คุณแม่